มีใครหลงกล ถูกหลอกสร้างตึกเยอะๆไหมคะ เป็นเหยื่อการขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ ระวังด้วยตึกที่สร้างแล้วไม่มีคนอยู่เยอะนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ที่เป็นตึกร้าง อาจจะเป็นการโจมตีหรือวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง มีสิ่งที่ผสมปนเปื้อน อาอาจจะเป็นมนต์ดำคุณไสยจิตวิญญาณหรือส่วนผสมเนื้อมนุษย์นะคะ เพราะเขาทำกันมานานแล้วนะคะ ก็เป็นห่วงแต่ว่าที่สำคัญคือการถูกหลอกให้สร้างตึกนะคะ คนที่ได้กำไรก็คือช่าง คนขายวัสดุ ปูน เหล็กนะคะ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะ องค์ประกอบ อิฐหินดินทรายนะคะ แล้วก็ที่ทางนะคะ ยิ่งขายที่นะคะ ก็เก็งกำไรกันนะ ก็เป็นห่วงอะค่ะ ก็ยิ่ง อย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็ ผู้ที่มีจิตใจที่ บริสุทธิ์นะคะ หนูก็เป็นห่วงว่าจะทันเขาไหม เพราะเขาหลอกให้สร้างเยอะแยะ แล้วก็เป็นที่รกร้าง ก็ไม่ต่างกับขยะนะคะ ก็ขออภัยที่พูดตรง เนื่องจากว่ารเก้าก็เป็นห่วงหลายๆเรื่องนะคะ ลองนึกว่าถ้าอีกหน่อยตึกที่ไม่มีคนอยู่นะคะ หลอกให้สร้าง
เรื่องขายที่มีการสะกดทำให้ขายไม่ได้
ทุนที่สร้างลงไปเท่าไหร่ แต่คนขายวัสดุกลับรวยเอารวยเอา
ถึงสำนักพระราชวังนะคะ
อันนี้ต้องเช็คเลยนะคะ
ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
ปล่อยไว้ไม่ได้เลยนะคะ ก็เป็นห่วงนะคะ รเก้าเป็นห่วง อย่างตึกที่สร้างแล้วไม่ได้ใช้งานนะคะ